สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามากินต้มข้าวเปียกค่ะ ต้มข้าวเปียกหรือก๋วยจั๊บญวนนะคะ นี่ค่ะปรุงรสไว้แล้ว แซ่บมากร้อนๆเลยค่ะ ร้อนๆเลย แล้วก็มีขนมกุ้ยช่ายแซมอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ร้อนๆเลยมาลุยกันเลย สวัสดีค่ะ มากินก๋วยจั๊บญวนนะคะข้าวเปียก ร้อนๆเลย เต็มชามเลยอะ50 บาท เครื่องเยอะเครื่องแน่น แล้วก็มีขนมกุ้ยช่ายด้วยนะคะทำไงให้เห็นนี่ค่ะ เจ้าอร่อยแป้งบางใส่กระดูกหมูเป็นชิ้นๆเลยเจ้านี้เขาจะใช้เส้นเล็กนะคะไม่ใช่ใช้เส้นใหญ่ๆเหมือนของอุบลอะไรงั้นเครื่องแน่นมากอากาศเย็นๆค่ะกินอะไรร้อนๆมันครึ้มๆนะกึ่งฝนกึ่งหนาวเมื่อคืนนี้ฝนตกมาตอนดึกๆพักนึงเลย น้ำซุปเขาอร่อยค่ะเจ้าเนี้ย จริงๆกินแบบไม่ต้องเติมปรุงรสก็ได้ แต่เวลาพอกินกินไปมันเย็นแล้วมันจะรู้สึก จืด ใส่เลือดก็เยอะ หมูยอก็เยอะ หมูสับอีก เลือด ก้อนเลือด เป็นก้อนๆเลย แซ่บค่ะ กินอันนี้หน่อย ขนมกุ้ยช่าย แป้งบาง แล้วก็น้ำจิ้มเขาอร่อย ก็เป็นแบบรวมนะคะ มีไชเท้า เอ้ยไม่ใช่ไชเท้า เผือก แล้วก็ กุ้ยช่าย แล้วก็อะไรนะ หน่อไม้ รวม3ไส้ 4ไส้ กินอะไรไม่เคยหมดหรอกแม่ แต่อยากกินหลายอย่าง เส้นเล็กมันก็จะนุ่มดิ เอาเรื่องอยู่นะคะ ตอนแรกว่าไม่เผ็ด ใส่พริกเข้าไปอีก ร้อนด้วย ขนมกุ้ยช่ายอีกนะ กินไส้เผือก <coughs> น้ำจิ้มให้มันน้อยไปหน่อย ไส้เผือกค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ กินต่อไม่ไหว เผ็ดเหมือนกันร้อนด้วย เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ในช่วงนี้ เจ๊เล็กก็ ไม่ค่อยได้ทำคลิปกับข้าวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานประจำก็ค่อนข้างจะฉุกละหุกยุ่งนิดหน่อยเนาะ ก็ถ้าพอมีเวลามีโอกาสก็จะ พยายามกลับมาพบกับ FC ทุกท่านนะคะ ในคลิปกินก็ยังดีนะคะ ในคลิปกินข้าวก็ยังดี ถ้ายังไม่ได้มีเวลาทำกับข้าวเนาะ ฝากติดตามฝาก เป็นกำลังใจให้กับอร่อยชัวร์ครัวเจ๊เล็กด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อยชัวร์